เอาเด้อลูกไผ
ไปเลย
ลูกไผร้านไผ
เด้อผักเด้อ ผักใส่จานไปคุณบ่
ไปบางเดียวเนาะ มีจานเพิ่ม
เอามาแม่จะคือ อย่างเงี้ย
เฮ็ดคือช่วงเฮือนี่บ่ได้สองคนนะ
ผักไปกันเลยเนาะ ได้แบบ
มันจะหมดกันเนาะ
เฮ็ดคือช่วงเฮือนี่มันเอ้าเฮ็ด
เรือแหละ
สีพองเฮ็ดคือช่วงเฮือเข้าไปช่วงแล้วแม่เท้านี่
นี่นั่งอยู่ไหนเพื่อน
มาทุกคนครับก็สิมา
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รวมในเทิงบอก
ซีม
มาไหม
เขาเบิ่งเอาขยับเนาะ
ไม่ใช่แหละเชฟตำไปทางไหนเลย
มาขึ้นมา
เอาไปไม่ตัดแล้วทางนี้ได้แล้ว
ตามให้เก็บกินบ่เนาะ
ระวังแม่เลย
เอาขนมไปแจกกันอีกหน่อย
ลองคำใหญ่ๆเลยทุกคนเลย
มันเลยเอา
แยกใช้นะ
ห่อพักพร้อม
แล้วบ้าน บ้านยังก็
มามา
ชื่ออะไร
สิไปไหน
เจ้า
ไปแจกสายบุญ สายบุญไปแจกใช้เพื่อนนั่น นั่นเหรอ
เจ็บมั่วเนาะ
ว้าแซ่บเนาะ
ไปขึ้น
ขึ้นมาเลยเนาะ
สมกับเป็นนะ
เขาไม่เลย
มีประวัติ
อย่ามาไม่เป็นไร
อย่าไปเฮือสวง
ตำมัน
อย่าไปเฮือสวง
เรียกไปแล้วเลยจ้ะ
อย่ามา
ต้องห่อทุกคนเลย
ยังยำบ่ กินยำบ่บ่สลัด
โดย
โอ้ยำตำมะฮุ่ง
ยำตำมังหุง วันนี้มาครั้งแรกมาเฮือนสาวโสดก็ได้กินตำหุงครับ
เชฟคืออันเจ้าสาวมาเด้เจ้าสาว
เจ้าสาวเซเจ้าสาวเลย
ทุกคน
เฮ้ยแม่เจ้าโสด
ยังบ่มี
สาวโสดเป็นหรอ
ห่อเลยทุกคน
สาวโสดไปนั่งพุ่นติเจ้าโสด
ห่อเลยทุกคน
นะ ไปมุมนั้นเด้อเจ้าโสดเด้อ
บ่แยกลงอีกว่าผู้หญิงผู้ชาย
บ่ให้มานี่อยู่หลังกล้องได้มาทางนี้นะ อยู่หลังกล้อง สาวเราก็โสดเหมือนกัน สาวผู้ไทย สาวผู้ไทยก็โสดกันว่า เอาดีๆดีแนมใส่กล้องมาได้บ่แนมสักพี่ได้ เขาจะมั่นใจได้มาหงิกเกี่ยวสักพี่
เจ้านั่งให้ นกทำไม
ยังกินเด้อ
กิน
เด้อ
ว้าเพิ่นคุณเอาไปได้ละ ล้างมือล้างมือ
จ้า
อันคือมีแบ่งเป็นช่องจานได้นี่เด้อ
แล้วที่น้องยังบ่กินบ่ เจ้ากินถือว่าเจ้าภาพได้ที่น้อง
กระเพาะบ่ดี
เอายังทำได้แม่ก่อนสิบอก
กระเพาะบ่ดีอยากอยู่เต็มที่เบิ่งแดงแห้งเลยบ่กล้าสู้
เอาบ่ไอเดียสิบอกให้ เอาออกก้อนกระเพาะจ้ะนะ
เขาบอกเอาก่อน
เอากระเพาะก่อนกินก่อนกิน
คือกระเพาะปลา สาวน้อยๆสาวน้อยๆจะหยกช่วงได้กระโปรงจ้ะ อย่า FC เห็น
แม่นว่าเป็นตั้งกล้อง
อย่า FC เห็น
ตั้งกล้องบ่
คอยลีกล้องก็ได้ดีเนาะ
ดูเรื่องหรือดีกล่อง
เอาตอนนี้ครับมาหาสาวโสดอย่างเดียวเลยนะ
ว้าวตียากขนาด
จะเป็นผู้ว่าให้
โอ้ยอยู่ไหนน้องบัน จังหวะ
ต้องห่อทุกคนเลยมันจะสิเข้ากันทุกคนเลย
สองมือ
ส่งว่าเขาเนาะ บ่แหลกก็บ่กินบ่แหลก
มันไม่สาวโสด
อันนี้ก็โรคกระเพาะกันนะ
โสดยับเข้ามา บ่เลยตามไปต้องกินแน่
เชฟมาแล้วทุกคนเลย
จะได้ก็สิว่าเบื่อยากอะไรจังไหนกินไปแล้วแล้วสาวโสดอยากเข้ามา
ตอนนี้เชฟมาแล้วทุกคนเลย
ไม่กิน อย่าไปพูด เห็นบ่อยซีเนาะเดี๋ยวตำบ่ชิมเลยเซ็ตเมื่อทางนี้ว่า
วางใส่ยาเพราะว่าอะไร
ใส่ยาเลย
ใส่ยาที่คนจะเสน่ห์แล้วทุกคนเลย
กินแมว
ที่น้องบ่หับเพชร กระเพาะบอดี้อนุญาตบัตรข้ามน้ำไม่หลาย
วันนี้อาจจะน้อง
ทุกคน
แดงคนบ่
แนมเห็นแล้วก็เสียสันหลังไอ้ยะ
แจ้งชื่อได้ยังไงบริเวณเลย
แดงหลังเนาะ
นับแต่ว่ากินลากเข้าไปนับสี่หาสี่หาซื้อ
นี่แหละนับสี่หาสี่หา มาสดจะปะแดงอะไรเห็นระยานมาหอดแล้ว
กระเพาะระวัง
เดี๋ยวเหาะระวังอยู่ว่ะ สำเลือดแดงสำเลือด
มาเด้อ
แม่จะมาแล้ว หมดหลามา หาแม่
ไปเกินไป
กับแป้งเป็ดเนาะ
แดงนั่นแหละเนาะคุณแซ่บ
ตัวอย่าง
แดงแต่กับปูเป็ดเนาะ
แม่
ทางว่าแดงบ่เพชรแท้
ปูเป็ดได้ยังไงเขาเราบอกว่านี่เลยเนี่ย แดงของเจ้าลีนอนแล้วเนาะ
เพชรบ่ใส่มันเปียก ผู้ดีแซ่บ
โอ้เซฟซ้ำพอจีตามห้างขายตามหุ่งกันแล้วจ้ะนะ
ย้อนว่าเป็ดเองมันจังแซ่บ
ตั้งบ่ เดี๋ยวดิ ไปซีม
กินนอกคือไปมันมีชายตำ
บ่เห็นว่าซิดซ่าอีกได้ เห็นซิดซ่าอีกได้เพื่อนเลย
ใช่
กินซ่า
กันกินครัวแล้วคือหัวส่วง นี่ดิห่านพวกนั้นสาวโสดหันกินน่ะเด้กินไส้ได้แน่นบ่ นี่แต่พอจังหวัดดันกันกับสาวอุทัย ครึ่งกันอยู่กิน เห็นงัดสาวอุทัยบ่ยอมอีกว่า
แล้วหลาย
สาวโสดบนเขานะสาวอุทัย
ใช่บ่ยอมใต้เนาะ
แล้วหลายเพราะ
ใส่เจอขวาเด้
ตำแกงเกลือ
เอาอีกเอาอีก
ผักเนาะ
เขาบอกไปได้กระปุ่น แล้วสำนัก
เข้ากันเนาะ
เอ๊ะบ่ได้เป็นไม่ได้ไม่ใหญ่เลย
เข้าก็ได้กินแบบหอม
เอาบ่ไม่ขีบ
ไม่ถูก
ไม่สองอัน
ไม่ใช่นั่งเบิ่งอยู่เจ้ากินนี่นะเคยเบิ่งอยู่จอไปแล้ว
ไม่สองอัน
เบิ่งจอ
เข้าไปแล้วได้นี่เว้าจังนี่
แซ่บดีเนาะมาแล้วกันนะ
แม่ แซ่บผู้หนังเบิ่งแซ่บ
บริงามธรรมดานะครับ
แซ่บน้ำลายอื้อน้ำลายเอื้อ
แม่
กินได้สิได้กันเนาะพี่น้อง
ก็มี FC ไหนเด้ที่มาทดสอบฝีมือเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะมาบ่เชื่อได้อันใด
หาว่าเขาเอาเนาะ
มาลองมึงเด้อ
แล้วหมักตำได้หมักไปอยู่แบบงานบ้านคืออยู่กับหมู่คืออยู่เจ้า เขาว่าแซ่บแซ่บหมักตำ
แต่งตามให้เลยบ่สด
แต่เป็นคนหมักกินน้ำนะ
เออ อายุตามบ่ได้กินน้ำตามบ่ได้กินน้ำ
พร้อมเนาะ
แม่เขาก็เลยแบบ รสชาติแบบได้กินแบบ หมู่บ้านก็กินได้ก่อน เกือบคู่มือนะค่ะเปลี่ยน
ไปบุญไทย
เออมากินแล้ว
น้ำใส่ดิ
คนเลย
เออได้
บ้านของคนเลยใช่ไหม
บ้านของเถื่อน
เดี๋ยวตู้เขาลงได้ดน
อันเอ้ยอันนั้นไปถ่ายได้สายเอ้ยหน่อยนะ
เย็นไปตั้งรักก่อน
ออกมานี่มีไปถ่ายป่ะ
คนไหน
ไปตั้งรักมาได้
แล้ว หาอีกเลยตัวยังกินอีกอ่ะ ยืมอีกมึงเปียงเปล่า
นักมือเขาดาวเนาะ
ไขมันหลาย
หนกเบียร์นักกด
ไขมันหลาย
ผมกินเบียร์นะมันก็ดาว
ก็ต้องกิน
สาวติ
กินเสร็จนะ
แม่น
สาวแล้วว่า
กินเสร็จ
มันเป็นแบบเป็นมือขาวดาว
เป็นก่อนนะนั่นนี่ที่30
แห้งแห้งกัน
ล้างแล้ววะล้างเขาดาวแล้วเป็น
เป็นอันที่30ผู้หนุ่ม10 ขวบ
กลับมา กลับมาแต่ขาวดาว
มือเป็นลูกโหลดลงห้องเลย
เมื่อนั้นนะ
ก็กุย
ได้บุตรสาวขับ
เดี๋ยว
มีเจอผู้ชาย
แล้วกับผู้สาวเราตุ้ยแล้วว่ะ
เป็นบ่อยออก
ตุ้ยแล้วว่ะ สงสัย
หากระเป็นนี่บ่หรือว่าจังไดนะอาการหากระเป็นบ่หรือว่าจังได
กับช่วงนั้นกับเป็นเหมือนแต่มันเอาไปถ่ายมาแรงๆกันซ้ำเจ็บแต่มันขึ้นแห้งส่งไปกินเบียร์ ก่อนไปกินเบียร์เลย
มันลายบ่สังเกต
โอ้โหนอนพักก่อน
เอาเพื่อมานั่งโดด
รับไป1 โมง
กินน้ำต้มไม้
รับชั่วโมง
คือบ่เห็นกินเด้กิน
ต้มมาใหม่
เพชรเพชรแน่ไม่เห็นเพชรแต่เขายอมแล้ว
มันกินนะมันยังบ่แก่จำบ่กิน
เอาเลย
เนาะโอ้
เอ้าตอนนี้บอกคือเราเขาสิเบิดเลยซ้ำซ้ำเจ้าซ้ำ
ป้ามาใช้เบาเหล่นะ
เอาไม่ถูกมาเนี่ย เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้เพลว โอ้สิลองชิม
ต้องชิมมาละชิมเลยก็ได้
ฮัลโหลเจาะอยู่เฉย
ชิมเบิดเลยนะ
เจาะมาให้กระติก
เอาไว้แต่น้อง
เจาะและ
เจาะเอาแต่น้อง
อะไร
บ่าวบ่ได้
ไม่เต่าในเลือดแต่น้องกับแม่
ทำได้เลยนะ
บ่าวผู้ไทย
เจาะว่ะ
โอ้สีมือบ่ธรรมดาเลยจ้ะเปิดห้านได้เรื่องแล้วเนี่ย
แดงละลายได้ค่ะบ่ได้เชื่อ
เราเคยเปิดห้างมาแบบเลย
แม่นเนาะ
เดี๋ยวถ้ามือใด
แต่ตอนนี้ปิดแล้ว
มือใดเปิดห้าน
มีเนาะมีผู้สนับสนุนเนาะ
เพราะถ้ามือได้อัน
มันจะเปิดห้างเดี๋ยวขาดทุน
มีงบในอะไรสีเอิดมากินดี
จุ่มกันอีกเนาะ
จุ่ม
ซุ่มกันอีก
จุ่มปะ
จุ่มเนาะ
จุ่มมา
ซุ่มกันอีกวะ
จุ่มมาจุ่มจุ่ม เอ้าแทนที่จะเอากุ้งแล้วนำมาก่อยเนาะแบบ กุ้งอ่ะ
สาวผู้ไทยชิลงบ่สนอง
จะดุ้งเด้มีจะดุ้งตึก
น้องสายเขียวเลย
น้องจะเกี่ยวน้องมันบีดกูละ
เออน้องลุงเงินนะบ่
กุ้งเต้นบ่
แม่ เออกุ้งเต้น
ก็สิกอยเจียมันลงไปกอยอยู่พุ่นเลย
เสียวนะ ใส่แว่นตาได้สิกินกุ้งเต้นได้ ใส่แว่นบ่ได้ มันพุ่งใส่ตาเด้มันดีตลอดเอามาจากสะดุ้งแล้ว
ได้ครับ
ปล่อยลงแก้วนะแก้วจะเป็นน้ำเลย
เรามานั่งกินกุ้งนี่
เห็นไหม
เคยกินตอนยังน้อย
ได้แบบ
มันเผ็ด
บริแซ่บเพชรไงบอกเห็นว่าเพชรนั่นแหละเขาจะมาลองกินนี่เขาเนี่ยเบิ่งสีบ่ลองก็ได้
เป็นอะไรเนาะ
พูดไปแล้ว
เป็นคนแบบว่า เบาบางเลย พี่น้องเป็นคนเบาบางนะก็สิแหละ
ข้องบาง อย่างอื่นบ่บางเลย
อย่างอื่นเบาบาง
เอามาแอวได้สักบาง
เออ
บ่ได้บังหนาปึ๊บอยู่นะ
หนาปกอยู่ แหนม
ไม่
เสริม
นิดนึง
มันแม่นบ่เจ็บหมากอะไรอ๋อ คือว่ากระดูกทับเส้น
เออปวด
ฮะ
มีแต่ไปบำบัดเลย
แล้วมาบ้านแอวนะ ได้มันกระดูกทับเส้น
พอดีแซ่บปะ
ไปโก้อยู่มันบ่เช้ามื่นไปโก้แล้ว
จะมีแต่มันเป็นกินไรเถื่อ
น้องหูมาแต่
แบบนี้เนาะ
หุงในต้นเลยวะเพื่อนจะสดบ่
ซื้อมาจากตลาด
เออเลยแต่ต้น
กบมันตายแล้วมันซุกแล้วกินหมากซุก
เราสูตรไม่มีต้นมะฮุ่งเบิดแล้ว
หมดแล้ว
ทีมงานปิดมาบ่
ส่วนอะไรกินซุปมา
ทีมงานบ่ศิลาปิดมา บ่ศิลาเนาะปลูกลายที่มันหุงนะ
งาน
ทีมงานซื้อ
มาจากตลาด
งานซื้อมาส่ง
ทุกคน
เป็นยังไงบ้าง
ตัวเราซื้อมา
จักแซ่บแซ่บมาจากทุกคนเลย
เกือบเลื่อมเนาะ
เบิดเลยเกลี้ยงตับ
ยังเหลือแต่หมากกรอบ
ยังแต่
ไข่ชีหน่วยกับค้ายังได้นี่เบิดอยู่เนาะไข่ชีหน่วย
ไข่สีหน่อย เหลือแต่นี่หมากก็
หมาเกาะ
หมากก็บ่
หมาเกาะ
เออหมากก็
หมาเกาะ
ฝีมือสาวโสดเฮาทุกคนเนาะบ่ธรรมดา เปิดห้านได้เลยทุกคนเลย
เอาบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
แม่น
ว้าเราติดใจแล้วฮะ
กว่ากินอาหารอีกได้
บ่
แม่นอะลี
แล้วกว่าแท้แล้วนั่งขัดสมาธิป่านนี้เขาห้านไม่นั่งได้
กว่ากิน
บ่นั่งขัดสมาธิได้เขาห้าน
มื้อหน้าเลยคันคิดอยากตำบักหุ่งอยู่ห้าง
มากินอยู่นี่บ่
บอกว่าตำบักหุ่งก็ได้สั่ง
สั่งอยู่พี่ก่อนว่ะ
จ้างอยู่ที่รถบ่
เอาเครื่องมาแล้วเนาะ
น้ำก้อนเบิดบอก
เตรียมเครื่องเตรียมของก็ได้
สาวโสดกับถนัดทุกมื้อทุกคนเลย
น้ำก้อนยังบ่อยู่ตู้
เป็นอาทิตย์น้องมันย่อได้อยู่ว่า
อายุเครื่องว่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับก่อนเนาะเลยเนาะ รับรองแซ่บแน่นอนทุกคนเลย แซ่บนี่อร่อยทุกคนเลย
แซ่บอร่อย
การกินเก
เลือตั้งแต่แนวกินบ่ได้เนาะเรือนี่
เฮ็ดบ่นะ
โอเคทุกคนสบายดี